วันนี้เราจะมาหาของจุ่มกันที่เมก้าสะพานเหล็กครับทุกคน
เย
วันนี้เราจะมาได้ตัวอะไรมาจุ่มบ้างอาจจะเป็นจุ่ม
้
ช็อกโกแลต
เฮ้ยไม่ใช่ค่ะทุกคนนี่ค่ะก็เป็นครั้งที่2ใช่ไหมที่พวกเราได้มาสะพานเหล็ก
อะไรอะ ใช่โฟกัสซึ่งเราก็อาจจะรู้แหล่งแล้วเพราะว่ามันน่าจะอยู่ประมาณชั้น4นะชั้นบนสุดเนี่ยน่าจะเป็นของที่ไว้จุ่มเยอะมากเลยเราพร้อมไหม
ใช่ชั้นบน พร้อมแล้วค่ะทุกคน
เราพร้อมแล้วเราดูกันเลยดีกว่า
ไป
ตื่นเต้นมากทุกคนหัวมาไรเดอร์ครบทุกตัวเลยแต่ว่าผมจะให้ที่ผมเรียกพ่อมาผมจะให้พ่อดูนี่ครับ
นะครับ
เฮ้ยล็อกแมนนี่อันนี้
อ๋อ ล็อกแมน
3,800 Oh my god ซื้อทีเดียวก็คือน่าจะไม่มีตังค์กินข้าวแล้วตอนนี้
เป็นล็อกแมน
ใช่รู้สึกว่าพอกลับมารู้สึกมันจะมีแต่กล่องสุ่ม
ใช่ไหมแบบก็จะแบบ all room สบายมากนะคะอุ้ยทุกคนดู
ทำไมมีแต่กล่องสุ่ม ใช่
คือ
เฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
มารอบนี้คือสำหรับต้อนรับนักสุ่มเลยพี่เบม
อือหือ
ใช่
อือหือ
โอ้โหไม่รู้เอาไหนอะ
อ๋อ
ต้อนรับนักสุ่มทั่วประเทศ
โอเคพี่จะเอาไหนพี่เอาอันนี้
เฮ้ย
อันนี้ไม่น่า
ได้ละ
ได้นะไม่น่าออกกล้องได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูชั้นบนกันเลยดีกว่าว่ามีกล่องสุ่มอะไรบ้างไป
โอ้โหไปสไปเดอร์แมนกับเวนอม oh my god นี่ก็มีรายละเอียดอยู่นะทุกคนมีแบบเสื้อผ้าสไปเดอร์แมนนี่แบบเห็นเสื้อแบบรัดรูปของเขาที่แบบ
อืม
เนี่ยไอรอนแมน
ทำไมอ่ะ
สตอม ใช่ไหมเฮ้ยเมจิกด้วยข้างในที่ถือดาบแบบเท่ๆกำลังหมุนติ้ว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 เฟี้ยวมากโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอาจจะตื่นเต้นไออันนี้ก็ได้แต่ว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นตรงนี้ครับเห็นป้ายไหมครับ ไปครับผม ผมเป็นคนที่ชอบอันนี้ไงการ์ดพี่โมที่การ์ดบอลน่ะพี่โมน่าจะตื่นเต้นมากกว่าครับตอนนี้ <laughs> พี่ผมไม่รู้จักใครเลยแต่ว่าสวยมากเลยอ่ะมาสวยจัง ผมร้อนไม่หมดเลยตอนนี้ ร้อนไม่หมดเลยครับเหมือนกับแม่จะเสียตังค์แม่น่าจะร้อนตอนนี้
วันนี้เป็นโซนการ์ดเกมใช่ป่ะคือตื่นเต้นมากเลยนู่นทางนู้นก็มีเล่นกันเป็นเรื่องเป็นราว
ไม่ได้ แต่ผมจะบอกว่าวันนี้ไม่ได้สุ่มแล้วนะวันนี้ผมจะซื้อการ์ด Forever ลาก่อนครับ ไม่สุ่มแล้วอันนี้กำลังฮิตเลยนะครับทุกคนใช่ซึ่งเป็นการ์ดเกมของคนไทยด้วยนะ อย่างที่ผมเล่นจะเป็นของคนญี่ปุ่นใช่ไหมอันนี้ของคนไทย น่าซื้อมาก แต่แม่น่าจะไม่ถูกใจเท่าไหร่
เขากำลังเล่นอะไรอยู่
น่าจะเป็นไวชวาร์แล้วมั้งครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่แต่ว่า ตอนนี้ผมมีความสุขมากเลยครับทุกคนนะครับ นี่พี่มดดู นี่เลยอันนี้
นี่ของคนไทยใช่ไหม
ของคนไทยใช่ หาก่อนนะครับว่ามีไหม เพราะผมจะซื้อแล้ว
พี่ฟิล์มตอนนี้กำลังสนใจเกี่ยวกับการ์ดอยู่น้องโฟกัสแล้วครับ
ก็ทำอะไรรอยืนรอ ก็คือก็แต่ก็ไม่ได้อะไรนะคะก็เลือกได้ค่ะแต่ก็รออยู่นะคะทุกคน
อืม ตอนนี้พี่ฟิล์มเดินวนตรงเนี้ย3 รอบเลย
เออ <laughs> ก็ยืนรออย่างเงี้ยนะคะทุกคนใช่
เดี๋ยวรอก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตามใจพี่ฟิล์มก่อนเนาะ
ตามใจพี่ก่อนเดี๋ยวพอตามใจโฟกัสว่า
จ้ะ
ให้ยืนประมาณกี่ชั่วโมงดีไหม10 ชั่วโมงไหมสัก10 ชั่วโมงแล้วให้ยืนรอไปเลย
โอเค
แล้วก็นั่งรอนะคะ
รอยังรออยู่นะ
เรามาซื้อของตัวเองค่ะ
เสียใจอ่ะคิดแอนคิดเชิญผมไปได้นะครับคิดแอนคิดมาเป็นสปอนเซอร์ช่องผมได้นะครับ
คือได้ของแล้วก็แบบปลื้มมาก อารมณ์ดี
ครับ คิดแอนคิดเป็นสปอนเซอร์ผมได้นะครับผมจะรีวิวการ์ดให้ครับ
เย้ มาค่ะทุกคนในที่สุดก็ถึงตาของโฟกัสสักทีเราจะไปดูกล่องสุ่มมินิกันไป
โอเค ครับไปครับ ซึ่งร้านนี้มีกล่องสุ่มเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าคือตอนแรกผมเข้าใจว่ามันมีแบบไม่กี่งานแต่มีงานเยอะมากถ้าเอาจริงๆอะทุกคน
มีให้เลือกเยอะมากทุกคน
อันนี้เราจะมาคนละกล่องใช่ไหมโฟกัสหรือว่าเรายังไงดี
ใช่ค่ะ คนละกล่องคนละกล่อง
คนละกล่องเหรอ โอเคโอเค
อุ้ยคือแบบสวยๆเยอะมาก
จริง
นี่อันนี้ น่ารักอ่ะ เอาหมดเลยเนี่ยคืออย่างละกล่อง
เอาหมดเลย
อุ้ย
อ่ะอุ้ยนี่ทุกคน
เราคุยกันไม่เหมือนกัน
โคตรเจ๋ง พี่พิม
ครับผม ยกบอกพระไหม
บูดาเปสต์
มีไปคาเน่ด้วยข้างบน
อันนี้เขาให้จับได้ไหมเนี่ย อุ้ย ยังเจ๋งทุกคนคือมีกี่แบบ
ในโชว์นี้ยังหยิบมาดูดิ
ม
มีอะไรบ้างี
T-Rex บัตไลเยีย
อืม
เอเลียนโบปีฟวูดดี้สลิงกี้ อันนี้เอเลียนเหมือนกันแล้วก็เป็นเจสซี่ อุ้ยนี่มีสตีฟใช่ไหมสตีฟ มีอะไรอีก ตัวนี้คือ secret สวยมาก ว้าว
จำไม่ได้ทุกคน
ใช่ค่ะตัวร้าย
ตอนนี้คือเราหาว่าเราจะสุ่มอะไรกันดีงั้นเราสุ่มอะไร
นี่
โชว์หน่อย
ตัวนี้น่ารักอ่ะโอ้ย นี่น่ารักมาก
ยังได้ Skibidi Toilet
อยากได้เหมือนกัน
ใช่เหรอมันมีเหรอวะ
เฮ้ยนี่ไอพิม
โอ้ย
พินโนเจลลี่
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้แบบธีมแบบว่าคริสต์มาสอะไรประมาณนี้ป่ะ
พี่อันนี้สวยอะ โกหกไม่ใช่
อ้าว
ใช่แหละขอโทษ
โอ้ย
เฮ้ยมันกัดนี่เร็ว
อ่ะฮะ มันคืออะไรธีมอะไรทุกคน
ๆไม่รู้อ่ะ
โอ้แต่น่ารักมากอยากได้อันเนี้ย
สวยนะ อ่ะเฮ้ย
มาโพนี
มาโพ่นี่
น่ารักอะ
ทุกคนนี่ ผมชอบแบบ monster อะไรพวกนี้มากเลยอะ โอ้โหแน่นอนครับน้องปาก เฮ้ยมีของเตอร์ติสด้วยอันนี้แบบคอฟฟี่กับเตอร์ติสแต่ทุกคนที่มันเห็นเป็นตัวมันไหม
เฮ้ย
ตึงตึงตื้อตึงตื้อตื้อตึง
น่ารักมาก
วี
ทุกคนที่ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรคะพี่มดที่มันเป็นหมีอะ
เท็ดดี้เท็ดดี้หมีเท็ดดี้
หมีเท็ดดี้
ใครเคยดูหนังเรื่องนี้บ้าง
ทุกคนคือแบบ
ที่หมีพูดได้
ใช่ครับ
คนนี้ทุกคนอันนี้
อันนี้ 4,000 มี Star Wars ด้วยมีทุกอย่างเลยอะ อะไรครับไปดูอะไร
ทุกคนเคยเห็น Care Bear 40 ปีใช่ไหมคะ
ครับ
ชี้ให้ดูหน่อยดิ
นี่
อ๋อ
มอลลี่ Care Bear 40 ปี เอาตัวนี้นะทุกคนจบเลยทีเดียวจบเลยนะคะ
โอเค
ฮะ ต้องถามแม่กันนะคะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าเราซื้ออะไรมาแล้วก็แกะกันเลยนะ
โอเคครับ
ไปเจอกันครับ ตอนนี้เราก็ซื้อมาแล้วหลังจากที่เราเดินกันมาทั่วอาณาจักรสะพานเหล็กนะครับทุกคน
ใช่ค่ะทุกคนพี่ฟิล์มได้เป็นอะไรมาคะ
ก็ผมได้เป็นกล่องนี่เลยทุกคนทุกคนรู้จักไหมอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะน่ารัก
อุ้ยแต่ บอกว่าตัวนี้เท่มากเลยนะ
คนนี้เขาชื่อว่ายันเดเรเกิร์นะครับเป็นชื่อบล็อกนี้นะทุกคนซึ่ง
ยันเดเรโก
มีแบบว่าสาวๆน่ารักมากมายน่าจะเป็นยันเดเรน่ากลัวจัง
<coughs> เฮ้ ย สาวๆน่ารักมากมายนะคะทุกคน
ใช่ครับผมก็จะมีตัว secret ทั้งหมด4ตัวนะ
เฮ้ยก็เราอาจจะมีสิทธิ์เยอะนะแบบตัว
4
secret ทั้ง4ตัว
ฮะ
แต่บอกว่าตัวนี้นะทุกคนเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวหน้ากล่องปะ
3 2ใช่
เนี่ยตัวเนี้ย น่ารักมากเนี่ยตัวนี้
ส่วนของผมผมก็ต้อง secret อีกแล้ว secret อันนี้ secret นะครับผมอยากได้คนนี้นี่
อะไรคะ
เพราะมันรู้สึกแบบหูมันแปลกๆนะที่เราไม่ได้ซื้อเป็นบล็อกก็คือว่ามันจะได้สุ่มตัวที่อะไรก็ไม่รู้ให้เรานี่แหละความสนุกของการ สุ่ม
เย่
ครับผมพิมพ์แกะก่อนนะไอ้กัสซื้ออะไรมา
ได้โฟกัสซื้อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Sunny Angel นะคะทุกคนเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นน้องที่แบบเขาเกาะโทรศัพท์กันทุกคนเห็นไหมใน TikTok อะ
ครับผม เท่าไหร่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  เท่าไหร่
<laughs> ไม่บอกดีกว่านะคือตัวเนี้ยเขาเป็นตัวที่กำลังฮิตกันไงทุกคนแล้วคือแบบหายากด้วยประเด็นนะคะทุกคนมาดูกันว่าเราจะได้ตัวที่เราอยากได้หรือเปล่าเนาะ
ครับ ครับผมเริ่มเลย
มาให้พี่พิมเริ่มแกะเลยนะคะ
ไป ผมแกะแล้วนะครับทุกคน
พี่รู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นคือฟิล์มอะไม่ชอบแบบว่าอาจจะไม่ชอบตัวที่เป็นกระแสนะทุกคนผมอาจจะชอบแบบตัวนอกกระแสมากกว่าหุ้ย
เฮ้ย
สีดำตัวดิตัวมันยังยาวอะ
ใช่ไหมทุกคนคือแบบเป็น art toy ที่โฟกัสเห็นตัวใหญ่ที่เอ้ยเป็นตัวยาวใช่ไหมทุกคนปกติมันจะเป็นตัวแบบ
ลองแกะ
ประมาณเนี้ยเล็กๆนะคะ
มาครับ secret secret เดี๋ยวเราจะตะโกน
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะตะโกนเขาว่าซีเดี๋ยวนี่อย่าเพิ่งเดี๋ยวเราจะตะโกนเขา
เฮ้ย
secret แล้วทุกคนก็จะหันมามองนะครับเฮ้ย secret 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 ทุกคน secret
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
ไม่ใช่ secret แต่เป็นตัวอะไรอะ
ไม่ใช่ นี่ตัวนี้
ไม่ตอนแรกเราก็ตกใจเพราะคิดว่าเป็น secret
ไม่ใช่ secret ไม่ใช่ secret
ทุกคนคือแบบเป็นเขาเรียกว่าตัวกระต่ายไหมแล้วก็ถือแครอททั้งหมด
ครับ
เขาหักแครอทด้วย
แต่ผมภูมิใจนี่ครับผมซื้อการ์ดมาอันนี้ซองใส่การ์ดผมภูมิใจนี่เดี๋ยวผมเก็บตังค์ไว้ซื้อการ์ดนะครับทุกคนครับขอโทษครับ
ไม่เราจะมาเอ๊ะไม่เราไม่ต้องดู art toy ตัวเองนี่นะคะทุกคนแบบอุ้ย
ฮะ
texture ของเขาดีนะทุกคนแบบ
เฮ้ยมันเป็นขนนะกำมะหยี่เหรอสวยมากอุ้ยตรงเท้ามันจะมี
กำมะหยี่
number บอกด้วยนะ
number
number ของผม มีเป็น 9,185 น่ารักจัง ซื้ออีกไหม
<laughs> เดินสายตาอ้อนวอน
โทษที
โอเคค่ะทุกคนมาเดี๋ยวไปต่อไปตามโฟกัสเลยอ่ะเฮ้ยทุกคนโฟกัสดูผิดนี่คือมีตัว secret หนึ่งตัวนี่แต่ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรอ่ะเขาเรียกว่า
กันต้องติดให้ดูด้วยนะ
อะไรสักอย่าง
ตัวที่กันไม่อยากได้คือตัวอะไร
สองตัวนี้คือเป็นมะเขือม่วงกับเห็ดนะคะ
ซึ่งอะไรที่เราไม่อยากได้มันจะมาให้เรานะโลกจะเหวี่ยงไอ้ตัวที่เราไม่อยากได้ให้เรา
ไม่ได้หรอกไม่ได้ชื่อโฟกัสดิ
อ่ะพร้อมเปิดเลยแกะเลยแกะเลย
มาแกะเลยนะคะแกะตรงนี้นะ ถ้าไม่ได้นะ
ไม่ได้
นี
เราไม่บ่อกโอ้โหเอามาละ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
โอเค
กลัว
กลัวเลยกลัวได้ตัวที่เราไม่อยากได้ รักจัง
ทำไมมันมาคุ้นๆ
เฮ้ย จะเพิ่งมันเหมือนตั๋วนี้เลยอะตั๋วเมื่อก่อนอะแบบตั๋วลงละครหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยผมลืมให้ดูทุกคน
เหมือนมะเขือม่วงเลย เฮ้ยทุกคนมันแปลกๆอ่ะ
มาแน่มาแน่มาแน่
แล้วถ้าเป็นมะเขือม่วงนะ
อุ้ย <laughs> ก็ไม่อยากได้อะไรนะพูดดิ
มะเขือม่วง
กับ
ก็เห็ด
ซึ่งอะไรที่เราไม่อยากได้มันจะมาให้เรานะโลกจะเหวี่ยงไอ้ตัวที่เราไม่อยากได้ให้เรา
ไม่ได้หรอกไม่ได้เชื่อว่ากันดิ
อ่ะพร้อมเปิดเลยแกะเลยแกะเลย
มาแกะเลยนะคะ
ตามนั้นนะครับผม
If they ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
เฮ้ยแต่มันน่ารักนะ
อ่ะครับลองติดโทรศัพท์ให้เพื่อนๆดู
ไหนลองติดให้ดูด้วย
เออ
ไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อน
เฮ้ยแต่มัน
โชว์กันโชว์กันโชว์กันโลกจะเหวี่ยงอันที่ไม่อยากได้มาให้เรา ก็คือข้างหน้าจะเห็นหัวข้างหลังจะเห็นตูด ช็อกเลยไม่รู้จะพูดอะไร โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเราอาจจะ ซื้อเราอาจจะสุ่มกันประมาณนี้พอ แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้ออีกเดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ดูแหละทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกติดใจถ้าเกิดมีโอกาสสุ่มอาจจะเอาเป็นกล่องนี้ก็ได้นะน่ารักเกินอ่ะตัวมันใหญ่ด้วย กัดกำลังชอบใจสิ่งนี้นะทุกคนครับ สำหรับการมาสะพานเหล็กครั้งนี้ของเราก็สุ่มมาได้แล้วนะผมก็ได้ตัวนี้ไปกัดก็ได้
ตัวนี้
น้องมันม่วงที่กัดอยากได้ไม่อยากได้ดิมะเขือม่วงโอเคก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะทุกคนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
เขือม่วงมะเขือม่วง
subscribe แล้วถ้าเกิดอยากให้เราสุ่มอะไรอีกนะครับผมส่งกล่องสุ่มมาให้เราได้นะครับทุกคนครับ ใช่
วันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคน
ไอตัวนี้มาติดได้ไหม
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน